ไม่ลงเลย
พร้อมนะคะ
ครับ
ครับผม
สองสาม
ช่วงนี้เหมือนประมาณว่าลงรูปหวานตลอดเลยขวัญก็มีการติดแท็กให้มาลงมารับ
ก็
ครับก็ไม่มีอะไรครับก็แซวๆกันบ้างเล็กๆน้อยๆครับผม
มีแท็กตรงนิ้วนางมารับหนูหน่อยนะคะ
เคยมีโอกาสไปรับน้องตามกองถ่าย
อะไรนะครับ
เคยมีโอกาสไปรับน้องตามกองถ่ายไหม
ก็มีแค่แวะไปเอาขนมอะไรอย่างงี้ไปให้บ้างครับ
มีข่าวว่าเราไปหาที่กองถ่ายมายาตลอดเลยค่ะช่วงหลังๆมาอะไรอย่างนี้
ครับผม ก็ไม่ได้ตลอดนะครับก็มีไปบ้างเล็กๆน้อยๆครับก็ซื้อขนมอะไรอย่างงี้ไปให้นิดหน่อย
อันนี้คือน้องเขาอยากให้มาหรือเราไปเองหรืออะไรยังไง
ฮะ
อันนี้คือน้องเขาอยากให้มาหาหรือว่าแบบ
ก็คงทั้งสองมั้งครับ <chuckles> ครับผม
จริงๆตอนนี้
กับตัวขวัญเองแบบว่าเป็นคนขอให้แบบไปเอาขนมไปอย่างเงี้ยไปให้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เปล่าครับก็อาจจะบางทีแบบก๊อฟอยู่แถวๆนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็น้องอยากกินอะไรอะไรเงี้ยถ้าแบบอะไรที่มันไม่ได้มีในกองก็ฝากให้อะครับ
หลายคนมองว่าพี่กอล์ฟไปตามเฝ้าเลย
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นนั้นครับก็น้องทำงานครับ
แล้วโดยส่วนตัวเราคิดว่าคู่เราค่อนข้างที่จะหวานขนาดไหนครับพี่กอล์ฟขา
ขนาดไหนอะครับ ก็ปกตินะครับพี่
แต่คนในกองบอกว่าเราหวานกันมากขึ้นค่ะช่วงนี้คนรอบๆข้างบอกว่าเราหวานกัน
คนไหนอะครับพี่ <laughs> คนไหนอะ
หวานขึ้นจริงหรือเปล่าเอ่ยหรือว่าแบบ
ก็ปกตินะครับก็สำหรับกอล์ฟกับขวัญเองก็เป็น ปกติก็ไม่ได้หวานอะไรแบบ
อย่างล่าสุดมันมีหมอดูเขาออกมาเป็นซินแสออกมาทำนายดวงเราเราได้เห็นข่าวหรือยังคะพี่กอล์ฟคะ
ครับ เห็นบ้างผ่านๆครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ทัศนคติเรากับ
ก็ ก็คิดว่าฟังหูไว้หูครับสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ เหมือนกับจากที่กอล์ฟบวชมาก็คิดว่าหลักการของการใช้ชีวิตนะก็ คิดดีแล้วก็เดินแบบเดินไปข้างหน้าทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ แค่นั้นเองครับ
แต่เขาวิจารณ์แบบว่าเอาตรงเอาตาจมูกอะไรเงี้ยมาเทียบกันเลยแล้วก็บอกไม่ใช่เนื้อคู่อะไรอย่างนี้
ไม่ทราบครับอันนี้ก็ไม่ได้ลงไปใน in detail อะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่ก๊อฟบอกว่าหลักการคือก็ ไม่ได้เชื่อแบบ 100% 50-50 อะไรเงี้ยครับก็ เราเป็นคนที่วางเส้นทางเดินชีวิตของเราเองอะครับผม
ได้ผูกดวงพี่ขวัญไปดูดวง
เราซีเรียสไหมคะพอเขาออกมาพูดอะไรแบบนี้มันอาจจะบั่นทอนให้คู่เรา
ไม่ซีเรียสนะครับก็ <chuckles> ไม่ซีเรียสเลยครับก็ขอบคุณที่ใส่ใจในพวกเรานะครับ
แล้วตัวขวัญ
ค่ะ
ทางขวัญละ
เองอะครับได้มีการถาม
ครับ ก็
คุยกันไหม
หรือพูดคุยกันเรื่องนี้ไหม
ไม่ซีเรียสนะครับก็ไม่ซีเรียสคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปครับ
เคยควงกันไปดูดวงไหมคะ
อ่ะกอล์ฟ
ไม่คือกอล์ฟเชื่อในการที่วางเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วเราเดินไปข้างหน้า กับจุดมุ่งหมายของเรามากกว่าครับ
กอล์ฟเรารู้สึกไหมว่าอุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน
<laughs> ก็ดีครับก็ดีก็คือกอล์ฟว่ามันก็เป็น อุปสรรคอย่างหนึ่งที่มันก็ทำให้เรียนรู้ว่าเราจะได้โตขึ้นเหมือนเราโตขึ้นแล้วเราได้โตขึ้นอีกหนึ่ง step ที่เราจะเข้มแข็งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับในเชิงการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
หวานมากเรียกแฟนยังคะ
แอบ
ฮะ
หวานมากเรียกแฟนยังคะ
สถานะก็คงไม่ต้องระบุครับ
ไม่ต้องระบุแล้ว
อยากได้ยินจากปาก
ก็
เออได้ยินจากปาก
จังเลยค่ะ
ครับผม
อยากได้ยินจากปากจังเลย
ไปถามน้องบ้างก็ได้ครับ
แล้วพี่ก๊อฟว่ายังไงคะพี่ก๊อฟ
แล้วตัวกอล์ฟแอบเซ็งไหมแบบว่าเราเพิ่งจะคบกันแต่ว่าหมอดูก็พยายามที่จะ ทักทายคู่เราแบบว่าในแง่ลบตลอดเลย
ก็มันเป็นอุปสรรคอาจจะเป็นอุปสรรคบ้างในบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตที่ทำให้เราทั้งคู่แข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วกอล์ฟเองก็ได้เรียนรู้ที่จะแข็งแรงเพื่อใครสักคนหนึ่งมันก็โอเคนะครับครับผม
ตั้งแต่เริ่มเปิดตัวมามีแบบว่าใครเข้ามาทักเราโดยตรงเลยไหมคะ
ไม่มีครับจริงๆก็ การที่เราคบกันอะไรเงี้ยจริงๆตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับมีแต่คนแบบ โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แฟนๆหรือว่าแบบเพื่อนๆรอบๆตัวพวกเราอะไรเงี้ยครับที่รู้จักเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เฮ้ยการที่เราได้อโหสิกรรมให้กันและกันแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยมันก็ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่จะเกิดได้ง่ายๆบนโลกใบนี้ครับว่า
แสดงว่าเราก็เชื่อแต่ไม่ได้ลบหลู่ว่าใครจะทักอะไรคู่เราเป็นยังไง
ก็ฟังหูไว้หูครับอย่างที่บอก
มีไปเสริมดวงไหมคะกอล์ฟ
เรื่องเสริมดวงไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนมากก็เน้นเรื่องการทำบุญมากกว่าช่วยเหลือคนหรืออะไรเงี้ยที่มันทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้ทำอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุด
ครับผมก็ไปทำบุญครับครับผม
ไปทำบุญบ่อยนี่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกหมอดูทักหรืออะไร
ไม่จริงๆคือเป็นเรื่องของการที่คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเฮ้ยเราอยากไปทำบุญอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงเวลาที่มันว่างช่วงเช้าตรงกันก็จะอาจจะต้องหาเวลาเจอกันเรื่องทำบุญอะไรเงี้ยครับไปซื้อปลาไปอะไรเงี้ยครับ
ถ้าหลังจากนี้มีคนทักแรงกว่านี้เราจะแบบยังไงดีครับ
ก็ไม่ยังไงอะครับก็คิดว่ามันเป็น ลอยตัวเหนือดราม่า <laughs> ปล่อยไปปล่อยไปเราก็มีความสุขใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขของเราแค่นั้นเอง
น้องใครไปเรื่องนึงเห็นขวัญลงรูปชุดแต่งงานแล้วก็ติดแท็กอะไรอย่างนี้เขาอยากจะบอกเป็นในอะไร
เราว่าชุดนั้นนะครับมันเป็นชุดที่น้องเขาถ่ายละครกับพี่เวียใช่ไหมแล้วก็น้องเขาเป็นคนขี้อ้อนอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบแซวๆเล่นอะไรเงี้ยครับก็ครับผม
ไม่ใช่เขาอยากมีข่าวดีรอให้เราไปขอ
เรื่องนี้ก็อาจจะขอเวลาให้เราทั้งสองคนหน่อยละกันครับ
เขามีพูดแบบแซวๆเราไหมคะว่าอยากใส่ชุดน่ารักไหม
ไม่ครับก็แซวๆตามรูปนั้นแหละครับผมก็ พี่หลังต้องยิ้มอะไรครับ
แต่เรามีไปเมนด้วยนะเมนแซวๆใช่ไหม
ครับผม
มีไปคอมเมนต์
อ๋อไม่พอดีตอนนั้นกอล์ฟกำลังกินอยู่ครับแล้วก็โพสต์รูปแบบรูปอาหารอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วก็กอล์ฟเลยบอกก็เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวทำงานไปก่อนเลยตั้งใจอ่านบทอะไรเงี้ยครับ
นิ้วเขาว่างๆแบบนี้จะซื้ออะไร
อะไรนะครับ ซึ้งเลยพี่ฮะอะไรนะ
กลับมาครั้งนี้มันดูหวานขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นว่าต้องหวานเวอร์เลยอะไรแต่ด้วยความที่เราโตแล้วอะไรเงี้ยเราคือก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ปิดบังอะไรมากมายอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็รู้สึกว่า โตแล้วเรามีการ control อะไรบางอย่างในการใช้ชีวิตของเราแล้วก็รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วยกัน support ซึ่งกันและกันในเรื่องงานด้วยครับ
กอล์ฟเราเห็นเขา กอล์ฟเราเห็นเขานิ้วว่างๆแบบนี้จะซื้ออะไรเขาใส่
แทนใจไป
เขา
นั่นนะครับก็เป็นคำตอบเดิมพี่ที่เมื่อกี้กอล์ฟตอบไปว่าขอเวลาให้เราสองคนในเรื่องนี้ครับผม
อย่างตอนนี้ ครัวทางขวัญเขาเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่แบบ
ก็อันนี้ก็ ถ้าเป็นฝ่ายตรงครอบครัวขวัญก็อยากให้น้องเป็นคนตอบแล้วกันนะครับ
ยังเห็นกอล์ฟครั้งที่แล้วบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะเข้าไป
ใช่ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากเข้าไปแล้วก็ คือตอนนี้คือหาช่วงเวลาที่ว่างระหว่างกอล์ฟขวัญแล้วก็คุณแม่อะไรเงี้ยเพื่อได้เจอกันอะไรเงี้ยครับถ้ามีโอกาสก็กอล์ฟได้คุยกับขวัญเรียบร้อยแล้วว่ายังไงก็ต้องเข้าไปครับ
ขวัญเรียบร้อยเรื่องนี้เนาะ
ใช่ครับ
จบพอดี